สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมษทุกท่านคะ ในช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สัปดาห์นี้การงานการเงินและความรักของท่านเป็นยังไงกันบ้าง และที่สำคัญนะคะ ท่านจะมีข่าวดีหรือว่ามีโชคมีลาภจากอะไร มารับฟังกันได้เลยค่ะ มีข่าวดีนะคะ ชาวเมษสัปดาห์นี้ แต่จะเป็นเรื่องอะไรมาฟังกันได้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ในเรื่องของการงาน เออ ชาวลัคนาราศีเมษสัปดาห์นี้นะคะ ท่านจะเป็นคนที่นิ่งมากขึ้น เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะละเอียดรอบคอบนะคะ รัดกุมมากขึ้น อารมณ์ใจร้อนแทบจะไม่มี เป็นคนที่ใจเย็นนิ่ง เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านใดที่เป็นหัวหน้านี่ก็โอ้โห สัปดาห์นี้ลูกน้องเกรงใจ เพราะท่านนิ่งผิดปกตินะคะ เป็นคนที่เด็ดขาดคำไหนคำนั้น และที่สำคัญนะชาวเมษ การงานของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น ท่านจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับงานเข้ามาค่ะ สำหรับท่านใดที่กำลังรอคอยข่าว รอคอยคำตอบเกี่ยวกับการงานนะคะ ท่านจะได้รับข่าวดีนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้มันจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นกับชาวเมษ การงานของท่าน ท่านใดที่ทำงานประจำรับราชการ ท่านจะมีความสุขกับการทำงานค่ะ มันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น คนรอบข้างก็ไม่ค่อยนำปัญหา ไม่ค่อยสร้างปัญหา ไม่ค่อยได้ยินคำดูถูก ไม่ค่อยได้ยินคำซุบซิบนินทานะคะ คือท่านจะสบายใจกับการทำงานนิ่งนะ เป็นคนที่ไม่สนใจใคร สัปดาห์นี้ท่านจะอยู่แต่กับงาน ตื่นมาก็อยากไปทำงาน สัปดาห์ที่ผ่านมาตื่นมาไม่อยากไปทำงานเบื่อเซ็ง ถ้าไม่เบื่อเซ็งงานก็เบื่อเซ็งคนรอบข้าง แต่สัปดาห์นี้มันเหมือนกับว่าพลังบวกกลับมา อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่ง การงานของท่านค่อนข้างที่จะลื่นไหลนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหามาก สอง นะคะ สัปดาห์นี้ท่านจะมีข่าวดีบางอย่าง เกี่ยวกับงานเกิดขึ้น จะได้รับโอกาสดีๆจากคนรอบข้าง เรื่องการงาน ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามนะคะ และต่อมาการพูดคุยการเจรจาการติดต่อประสานงาน การดีลงานต่างๆ ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดี ถ้าท่านคาดหวังสิ่งใดแล้วจะสำเร็จนะคะ และท่านจะได้รับโอกาสดีๆ จากผู้หลักผู้ใหญ่ การงานท่านใดที่กำลัง เริ่มต้นทำอะไรในรอบสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะไม่ค่อยมีปัญหามากนะคะวางแผนมายังไงก็เป็นไปตามแผนไม่ค่อยมีเรื่องจุกจิกใจเกิดขึ้นกับท่านแต่ว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อจิตใจอ่อนไหวง่ายนะชาวเมษสัปดาห์นี้นะคะเป็นคนที่ใจอ่อนที่สงสารยังไงก็ให้ท่านระมัดระวังอยู่อย่างหนึ่งระวังคนเข้ามาขอความช่วยเหลือก็พอนะคะช่วยเหลือคนอื่นคือท่านเป็นคนที่ทำงานเก่งเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในด้านการงานถ้ามีใครก็ตามนะคะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านอ่างานเขาทำไม่ทันงานเขายุ่งงานเขาเยอะเขาโยนงานไม่ท่านช่วยทำยังไงซะท่านก็จะต้องคุยรายละเอียดของงานให้ดีๆนะคะในรอบสัปดาห์นี้จะได้ไม่มีปัญหานั่นเองค่ะบริวารคนรอบข้างไม่ค่อยสร้างปัญหาทำงานให้เต็มที่ลุยงานให้เต็มที่เป็นสัปดาห์ที่ท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นด้วยสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีนะคะอยากทำอะไรทำเลยแต่ก็อย่าได้ประมาทวางแผนให้ดีๆก็แล้วกันนะคะเพราะว่าสัปดาห์นี้ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามท่านจะมีคนให้ความช่วยเหลือขอความร่วมมือจากใครก็ง่ายนะคะหรือแม้แต่ ท่านนั้นนะคะกำลังรอคอยข่าวหรือกำลังทำอะไรก็ตามจะประสบความสำเร็จนะคะอ่าลุยให้เต็มที่ค่ะทีนี้ในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีเมษกันบ้างนะคะชาวเมษ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสัปดาห์นี้ท่านจะมีข่าวดีด้านการเงิน คือมีดวงได้เงินพิเศษ ใช้คำว่ามีโชคมีลาภด้านการเงินก็ได้ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือตั้งใจที่จะขายสิ่งของบางอย่างในรอบสัปดาห์นี้ซึ่งเป็นของส่วนตัวเป็นของเก่าของสะสมนะคะท่านจะขายได้และจะได้ราคาดีด้วยมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโตนะคะสำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเจ้าของกิจการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนมีโอกาสฟลุกนะใช้คำว่าฟลุกเลยค่ะซื้อมาถูกขายได้ราคาแพงเกินคาดและที่สำคัญลูกค้านิยมชมชอบสินค้าของท่านจะขายดีกว่าคู่แข่ง หนึ่ง ชาวเมษจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ไม่เอารัดเอาเปรียบเป็นคนที่จริงใจเปิดเผยเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมานะคะสิ่งนี้ล่ะค่ะจะเป็นจุดดึงดูดใจลูกค้าลูกค้านิยมชมชอบเขาจะแนะนำกันปากต่อปากถ้ามีการพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองจะประสบความสำเร็จนะคะอืมการเงินถือว่าดีมากๆที่สำคัญ ถ้าท่านตั้งใจที่จะซื้ออะไรท่านจะได้ซื้อถึงแม้ว่าท่านจะมีรายรับจากงานประจำเพียงช่องทางเดียวก็ตามการเงินของท่านสัปดาห์นี้หมุนเงินคล่องมีดวงได้ของถูกใจมีคนให้สิ่งของหรือไม่ก็จะได้ซื้อสิ่งของที่ท่านตั้งใจว่าอยากจะซื้อซึ่งอาจจะเป็นสิ่งของจำเป็นที่ท่านต้องใช้ถ้าท่านคิดว่าคงไม่ได้ซื้อแล้วล่ะคงต้องรอไปก่อนนะคะท่านจะได้ซื้อแน่นอน มันจะมีรายจ่ายรายรับบางอย่างเข้ามา คือ สมมุตินะคะ เงินท่านวางแผนเอาไว้แล้ว ชุบชับชุบชับ เคลียร์แล้ว โอ้คงไม่ได้ซื้อแล้วล่ะ สัปดาห์นี้คงต้องรอไปก่อน แต่มันจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้ซื้ออ่ะ อืม มันจะมีข่าวดีๆอ่ะ และที่สำคัญท่านใดที่ตั้งใจที่จะทำธุระเรื่องบ้านที่ดินทรัพย์สินหรือไม่ก็รถ จะประสบความสำเร็จนะคะ ท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้าขายบ้านขายรถ ขายทรัพย์สินคอนโดต่างๆ อสังหาในรอบสัปดาห์นี้มันจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้น ถ้าท่านกำลังรอให้ลูกค้าได้รับการอนุมัติ วงเงินสินเชื่อต่างๆ จะเป็นข่าวดีสำหรับท่านนะคะ มันจะมีข่าวดีๆ เรื่องน่าตื่นเต้นดีใจ เกี่ยวกับการเงินของชาวเมษเกิดขึ้น ฉะนั้นตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับการเงินลุยให้เต็มที่ทำได้เลย แต่ขอเพียงอย่างเดียวอย่าประมาทนะคะ ต่อมาค่าใช้จ่ายของท่านสัปดาห์นี้อาจจะหมดเงินไปกับการใช้จ่ายกับคนรอบข้าง อ่า พาครอบครัวนะคะ ทานอาหารนอกบ้านหรือไม่ก็เดินทางท่องเที่ยว หรือสัปดาห์นี้นะคะ ท่านอาจจะได้ช่วยเหลือคนในครอบครัวด้านการเงิน หรือกรณีหนึ่งมีคนเข้ามาขอกู้ขอยืมเงินจากท่าน ฉะนั้นขอเตือนนิดนึงนะคะ อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นเลยนะชาวเมษ สัปดาห์นี้ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจิตใจอ่อนไหวง่าย เป็นคนที่ใจอ่อนขี้สงสารนะคะ ให้ท่านระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่นนิดนึง สรุปนะคะ การเงินท่านไม่มีปัญหา มีกินมีใช้ค่อนข้างที่จะมีความสุข ไม่มีเรื่องอึดอัดใจคือ ท่านจะสบายใจเรื่องเงินเงินทองทอง ถึงแม้ท่านจะมีรายรับเพียงช่องทางเดียว ไม่มีเงินพิเศษใดๆเข้ามาเลยก็ตามนะคะ การเงินของท่านหมุนเงินได้หมุนเงินคล่อง จะมีเหตุการณ์ที่ท่านได้เงินพิเศษแบบที่ท่านไม่คาดฝันด้วยเช่นเดียวกัน ต่อมานะคะในเรื่องของความรัก ความรักคนโสดค่อนข้างที่จะมีความสุขในรอบสัปดาห์นี้ท่านเป็นคนที่นิ่งนะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บตัว อืม เป็นคนที่ไม่ค่อยจะสุงสิงกับใครนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าท่าน ท่านมีความสุขกับการทำงานมากกว่านั่นเองนะคะ ทีนี้ท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้วชีวิตคู่มันจะมีข่าวดีบางอย่างเกี่ยวกับการเงิน เกี่ยวกับครอบครัวเกิดขึ้นกับท่านในรอบสัปดาห์นี้นะคะ สรุปนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษ สัปดาห์นี้ท่านจะมีข่าวดีด้านการเงิน บ้าน ทรัพย์สิน หรือไม่ก็รถ จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่าน โชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ